ส่ง statement ไปทางคุณเนี่ย หรือว่า ทาง call center เนี่ยแจ้งไปทางคุณว่าให้มาชำระบัตรเครดิตใบนี้เนี่ย
ครับ อืม
ทางเรายังไม่ทราบว่ามันเป็นของคุณจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องขอ
แล้วจะทำไงอ่ะ แล้วมีขั้นตอนยังไงอะครับ
เอาเป็นว่าผมต้องขอสอบถาม ชื่อและนามสกุลของคุณนะครับเพื่อที่จะทำการตรวจเช็คข้อมูลจากทางคอมพิวเตอร์นะครับว่า
อืม
เป็นชื่อคุณจริงไหมนะครับเพื่อทำการยืนยัน
อืม อืม อันนี้พนักงานชื่ออะไรครับเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรครับ
นะครับผม ผมธนพงศ์ครับผม
ธนพงศ์สาขาไหนครับ
สำนักงานใหญ่ราชบูรณะครับ
เห็นนะครับธนพงศ์นะครับ
ครับผม
คุณธน พงศ์ สำนักงานใหญ่ราชบูรณะนะครับ
ครับผม ครับผมอินตนะพานิชนะครับ
เดี๋ยวนะครับจิตนาพานัทจิตต
อินตนะพานิชครับผม
พา นิชสำนักงานใหญ่แล้วนะครับ
ครับผม
สำนักงานใหญ่อะไรนะครับ
ราชบูรณะครับ
ราชบูรณะ
ครับผม
แล้ว ของคุณนี่ตำแหน่งอะไรครับ
ผมเป็นพนักงานตรวจสอบไปตรวจสอบบัญชีครับผม
ตรวจสอบ บัญชีครับครับโอเค
ครับผม
ครับคุณต้องการข้อมูลอะไรครับ
ก็คือณตอนนี้ผมต้องการทราบชื่อและนามสกุลของคุณนะครับแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนเพื่อทำการยืนยัน นะครับเพื่อทำการลิงก์ข้อมูลดูว่าเป็นชื่อจริงไหม
อ๋อ อืม
ชื่อคุณจริงไหมหรือว่าหมายเลขบัตรประชาชนคุณจริงไหม
อืม
ตรงกันหรือเปล่าไปทำการรูดซื้อผู้ใช้อะไรที่ไหน
อืม อ่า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 
นะครับ
อืมโอเคโอเค
ครับผม
เอาอย่างนี้ ตอนนี้นะครับผมสงสัยว่าทางคุณเนี่ยจะเป็นมิจฉาชีพนะ
ครับผม
อันนี้แล้ว
อ๋อ
ผมสงสัยว่าคุณเนี่ยจะน่าจะเป็นมิจฉาชีพแล้วผม
ครับผม
จะขอติดต่อทางธนาคารสำนักงานนี้ ชื่อคุณธนพงศ์
ครับผม
กิตนาพานิชว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าสำนักงานนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วถ้ายังไงเนี่ยตรงนั้นมันก็แจ้งข้อมูลกันได้เหมือนกันใช่ไหมฮะอะไรนะ
ครับผมให้โทรเข้าไปที่ 02 นะครับ โทรเข้าไปที่02
อืม
86ตัวตามด้วย2นะครับ
ผม เนี่ยนะ อ๋อผม
ครับผม
โทรแจ้งผมจะโทร02อะไรนะ866
86ตัวครับผม
อ่า ครับ
ตามด้วย2นะครับ
อะไรนะตามด้วย2
ครับผม
จริงๆcall center ของไอ้กสิกรไทยเนี่ยมัน028888อย่างเดียวไม่ใช่เหรอฮะ
ครับผม
มันมี
ครับผมอันนี้มันมี มันมีสาขาหนึ่งสาขาสองนะครับ
อ๋อตามด้วยสองเนาะโอเค
ครับผมสาขาใหญ่คือสาขาสองนะครับที่ราชบุรณะ
อ่า อืมอืมอืม ก็
ครับผมให้โทรเข้าไป
อันนี้ผมต้อง สอบถามเกี่ยวกับอะไรครับเขาต้องแจ้งเขาว่าไงครับถามว่ามีพนักงานชื่อนี้อะไรนี้ไหมใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็อยู่กับคุณนะครับ
อืมอืม
คุณสงสัยอะไรคุณก็ต้องถามไปนะครับ
อืมอืม อืมเพราะว่าผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะติดต่อจากธนาคารกสิกรไทยแล้วมันมีด้วยเหรอที่เรื่องนี้คือว่าเพราะว่าอย่างนี้มันเข้าข่ายเหมือนมิจฉาชีพไงเพราะว่าเหมือนที่เขาออกข่าวกันนะครับ
ครับผมก็นั่นแหละทุกวันนี้มันมีมิจฉาชีพนะครับ
อืมอืม
มันมีมิจฉาชีพมาปลอมแปลงเอกสารประชาชนอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับบางทีอาจจะเป็นผมก็ได้นะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นคำที่คุณมั่นใจหรือว่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ
อ่าอ่า
ถ้าหากไม่ใช่อันนี้คุณก็จะโดนข้อหานะครับ
อืม
หรือว่าอาจจะโดนว่าคุณเนี่ยไปทำการใช้บัตรเครดิตของเขาแล้วไม่ทำการ หรือว่าทำการปฏิเสธนะครับอันนี้ทางเราก็ต้องส่งข้อมูลเนี่ยไปที่ทางธนาคาร ใหญ่แล้วก็ส่งไปที่ทางตำรวจด้วยนะครับข้อมูลตัวนี้ถ้าหากเราตรวจ
โอ้ อ๋อ
พบนะครับ
อืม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  อืมเพราะว่าเห็นแจ้งเข้ามาบอกว่าผมใช้เงินไป3,900 บาททั้งที่ผมไม่มีบัตรเครดิตไง <laughs>
ก็คือไอ้ที่แจ้งคุณไปไม่ใช่ทางผมนะครับก็คือที่แจ้งคุณไปก็คือ
เพราะว่า คือตอน อืม อืม
statement คือว่าไอ้ โอเปอเรเตอร์หรือว่า
อ่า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 
call center นะครับที่แจ้งคุณไปให้คุณกดมา
อ่า
กด 9เพื่อติดต่อพนักงานใช่ไหมครับ
จริง อ่าอ่าอ่าใช่ครับ จริงๆมันอย่างนี้
คุณกด9 เข้ามามันก็มาติดผม
อ่าจริงๆมันอย่างนี้อะครับคุณ
ครับผม
ธนพงศ์นะครับก็คือว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้ว่าผมเนี่ย
ครับผม
ทำงานเป็นพนักงานเป็นอะไรจริงแต่ว่า ในฐานะเงินเดือนเนี่ยสามารถทำบัตรเครดิตได้อยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
ผมเนี่ย
ครับผม
มีติดแบ็คลิสต์อยู่แล้วผมรู้ตัวอยู่ก็คือมันไม่สามารถที่จะไปทำได้
อ๋อ
ก็เลยคิดว่า
อันนี้ทางเราก็ไม่สามารถทำการยืนยันว่าคุณทำได้ไม่ได้นะครับ
อ่า อืมอืมอืม
อันนี้ทางเราก็มีสิทธิ์แค่ทำการตรวจสอบว่าเป็นความจริงไหมที่คุณไปทำการเปิดใช้บริการของเขาเนี่ย
อืม
นะครับเพราะว่าทางเราก็ต้องตรวจสอบดูว่าเป็นความจริงถ้าหากเป็นความจริงอันนี้ทางเราต้องยืนยัน
อืม
ว่าเป็นชื่อของคุณจริงเป็นนามสกุลจริงของคุณ
อ่าแล้วเห็น
หมายเลขบัตรประชาชนของคุณจริง
ครับ
นะครับ
แล้วเห็นในข่าวเนี่ยเขาบอกว่า ธนาคารกสิกรไทยไม่มีที่จะโทรไปแจ้ง อะไรตรงนี้เพราะว่าผมทำธุรกรรมออนไลน์อะไร
อ๋อ
ก็ไม่มีการที่จะโทรมาแจ้งอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันต้องมีเอกสารหรือว่าเราต้องเข้าไปติดต่อที่ธนาคารอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่มีตรงเนี้ย
ครับผมอันนี้
นี่คุณจะแจ้งว่าไงฮะ
ก็คืออันนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง
อ่า
ผมนะครับก็คือ ทางเราเนี่ยส่ง statement ไป2 ครั้งแล้วแต่ไม่มีการตอบรับ
อืม
เข้าใจไหมครับ
อืมอืมอืมส่งไปที่ไหน
ไม่มีการตอบรับหรือว่าไม่มีการ
ส่ง ส่งไปที่ไหนครับ
ผมไปที่บ้านเลขที่115ครับผม /21
ฮะ 115เหรอ บ้านเลขที่ผมมันไม่ใช่115นี่บ้านเกิดตามบัตรประชาชนผมไม่ใช่115เนี่ยฮะ
ครับผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ทางเรายังสงสัยอยู่ว่าอาจจะเป็นการปลอมแปลงขึ้นมาหรือเปล่า
อ่าฮะอ่าเพราะว่าเลขที่บ้านผมไม่ใช่อันนี้ป่าภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนอะครับที่ว่าบ้านเลขที่ผมอะฮะ
อยู่ที่บ้านเลขที่115/21นะครับ
อ่า
หมู่บ้านประชาธิเบศรนะครับ
จังหวัด อะไรยังไง
กรุงเทพนะครับเนี่ย
อำเภออะไรตำบลอะไรครับ
เขตทุ่งคุนะครับ
อืม เอ๊ะพนักงานกสิกรไทยมันไม่ฉะฉานเลยอะครับทำไมมันใช่หรือเปล่าเนี่ยจริงๆพนักงานกสิกรไทยน่าจะชัดเจนกว่านี้ครับ ทำไมคุณดูติด
เอาเป็นว่าให้คุณเข้ามานะครับหรือว่าให้คุณเนี่ยโทรไปสอบถามดูนะครับ
อืมอืม
ที่ติดขัดสายของคุณยังไม่ชัดเจนเลยนะครับเนี่ย
อืมอืมอืม เพราะว่ามันติดติดขัดขัดไงคุณพูดอึกอักอึกอักเหมือนอ่านอะไรเลยเหมือนท่องเลยอ่ะ อืม
อ๋อ
จริงๆตอนนี้ผมก็บันทึกเสียงอะนะครับอันนี้ก็บอกตามตรงก็
ครับผม
อาจจะถ้าเกิด
อันนี้ผมก็ต้องบันทึกเหมือนกัน
อืมอืมอืมเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าจริงๆอ่ะ ผมก็คือข่าวมันเยอะครับก็เลยบันทึกไว้เลยว่าอย่างนี้เพราะว่าในกรณีแต่เบอร์โทรมันก็โชว์ของไทยนะ
ครับผม
ไม่ใช่โทรต่างประเทศไงแต่ว่าก็แปลกเหมือนกันเพราะว่าเบอร์โทรมัน
ครับผม
จริงๆอ่ะอยากให้ออกรายการทีวีเลยนะถ้าตอนนี้นะ ก็คงได้ออกกันแหละเพราะว่าบันทึกเสียงไว้แล้วคงน่าจะต้องได้ออก
อือฮึ
อืม
ครับ
คุณ
อันนี้ก็ต้องได้ออกอยู่แล้วเพราะว่าถ้าหากคุณเข้าไปหาผมไปเจอผม
อืมอืม
คุณก็ต้องได้เอาไปออกข่าวอยู่แล้ว
โอเคโอเค
จะได้ออกข่าวคู่กับผมด้วยคุณ
เพราะว่าผมดูแล้ว
ว่าใครถูกใครผิด
เออมันเปิด
ถ้าตอนนี้คุณก็กล่าวหาผมอยู่
อืม เพราะว่าผมก็งงอยู่ว่ายังไงเพราะว่าผมเนี่ย ปกติไงเป็นคนสุจริตอยู่แล้วไงสุจริตชนอยู่แล้วทำไมถึงเอ๊ะ มีเรื่องแบบนี้ได้ยังไงอะครับอืม
คุณฟังผมดีๆนะครับ
อ่าอ่าอ่าได้ครับ
ให้คุณคิดดูดีๆนะครับว่าขนาดตำรวจยังไม่มีปัญญาทำอะไรผมได้นะครับไอ้เหี้ย
อืม
มึงฟังกูดีๆนะ
อ่า
ขนาดตำรวจยังไม่มีปัญญาทำอะไรกูได้
เออเออเออ
มึงคิดดูอย่างนั้นแหละแล้วมึงจะมาทำภาษาอะไรแค่นี้มึงจะทำกูได้หรือไง
เออ เออแล้วแม่ง
มึงระวังโคตรพ่อโคตรแม่มึงดีๆ
แล้ว แล้วมึงอ่ะมึงเป็นโจรอ่ะมึงคิดว่ามึงจะหลอกกูได้เหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูต้องกลัวมึงไหมกูต้องไหว้มึงก่อนนี่ฮะไอ้เหี้ยกูต้องกลัวมึงไหมกูต้องกราบเท้ามึงงามๆไม่สัตว์นะ
ปัญญามึงแค่นี้เหรอพู
แล้วกูไปกราบมึงไหมไอ้ควยมึงกราบควยกูเปล่าวะ
ดแม่มึงยังพูดไม่ชัดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์นะ จับเย็ดตูดแม่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ยไอ้โง่ไอ้กูจับมึงได้เว้ย <laughs> มึงปัญญา